ยิงออกมาเลยนี่ โอ้โหครับพี่น้องโอ้ยอมเต็มๆเลยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขียดเต็มปากเลยครับ อ่ะหมานแล้วพี่น้อง ปวดทั้งโคกปวดทั้งโคกนี่ โอ้ตัวงามครับตัวงาม นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ตัวงามครับ
ปลากระเป๋าไว้เนี่ยมันว่าอะไร
ผู้ใดว่าเอาเขียดไปแลกแม่งรถว่าซั่น
อยู่มา นอนอยู่นี่พี่แหละ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนครับ พบกับน้ำมนต์พาลุยเดี๋ยวที่เขาพี่น้อง มื้อนี้มาปักเบ็ดครับมากันหลายคนอยู่ครับพี่น้อง
จำได้จังหวัดราชสีมาอะไรบ่
อืม สวัสดีครับพันเทียน
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับพันเพียร
ครับผม
ได้เงี้ยยังได้เงี้ยยัง
ได้เงี้ยเขียดครับ
ได้เงี้ยเขียดโอ
เดี๋ยวไปนี่
้
มามาใส่เบ็ด มาน้ำหมูอาศัยมาเสือนี่
เอออันละจักบาทเลยนะ
อันละร้อยพุ่นละนี่
ว่าโธ่ลงทุนไปนั่นเลยบ่
ลงทุนหนึ่งห้าอันห้าร้อย
สวัสดีครับพันจ้อ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาใส่แถวไหนน้อเนี่ย
วันนี้บ้านพังซ่อนครับ
เออพังพังซ้อนอ่าตำบลเอออำเภออำเภอหนองหานเนาะ
อำเภอหนองหาน
เออ
อุดรธานีห้อยนะครับ
ครับ
มื้อนี้
เดี๋ยวมาลุ้นกันกับพานโจพี่น้องว่าพานโจสิมานว่าพี่น้อง
โอ้ยคนมันกับมันที่เขาแหละครับ
ครับ <laughs> ครับอันนั้นก็พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับพี่ออด
สวัสดีครับ
ครับผม พี่ออด สิได้ใหญ่เบ็ดง่ายบ่ล่ะครับเจ้าก็ยังพานโจไปทางไหนเนี่ย
ปุ่นแล้วครับปุ่นป้าปุ่นละ ทั้งฟ้าตีนฟ้าปุ่นละผมมักแบบหกๆจังหน่อย
โอ้ บักดำบ่หลายเป็นหยังบ่
โอ้ยพ่อเราครับว่ามัน ทำขวดอันโคกไงปุ่นละครับมือแรงก็เตรียมพ่อกันอยู่ละ
นี่นะครับของน้ำมันนี่ไปน้ำทางนะครับผมนี่ ไปน้ำทางเลยครับใส่น้ำทางครับผมอ่ะ มาลุ้นกันเราพี่น้องครับผมว่าไผสิมันเนาะ รับรองว่าบ่มันทุกคนกันแล้วกันแล้วครับ
งาน
เออ ครับผมพี่น้องครับผม วันนี้น้ำมันกับมาใส่เบ็ดที่เก่าครับ เบ็ดหาสิบหลังที่เก่าพี่น้อง น้ำมันก็ยายมาน้ำทางนะครับยายน้ำทางไปก็เหลืออยู่นี่ประมาณจักสิบห้าหลังนี่ น้ำมันก็จะใส่ไปเลยครับผม ครับจังได้ก็ให้กำลังใจน้ำมันด้วยครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาทางบ้านพังซ้อนครับพี่น้อง ครับ อำเภอหนองหานพี่น้องจังหวัดอุดรธานีครับผม ครับมาลุ้นกันนะว่า มาทางนี้สิมาเนาะพี่น้อง ห่างจากตัวบ้านน้ำมนต์มานี่ก็ ประมาณจัก สามสิบกิโลได้ครับ สามสิบกว่าคนละครับพี่น้อง อ่ะ มาดูกันครับเงี้ยเขียดที่เก่าครับพี่น้อง น้ำมนต์กับใส่เงี้ยเขียดที่เก่าช่วงนี้ครับ เขียดก็เริ่มหายากกันแล้วครับพี่น้อง ครับจักสิมันประมาณมาลุ้นกันครับผม
มันอยู่ใส่บักไล่ครับ
ใส่หกไล่ ไปยายไว้แล้วบอกพี่
กำลังสิไปใหญ่
เออ
โอ้ยมันไก่ถึงหน้าไปหน่อยเนี้ยมาใส่นี่มันก็
ฮะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว ครับพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันใส่อัน ข้านี้แล้ว ก็มาลุ้นกันตอนยามคือเก่าพี่น้องครับผม ครับ อันนี้ก็ห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วพี่น้อง หกโมงกว่าแล้วมั้งนี่ครับ เดี๋ยวน้ำมันใส่ข้านี้แล้วก็ ถามมาลุ้นกันตอนยาม เที่ยวเดียวเราได้พี่น้องเนาะ ครับผม มาเบิ่งกันว่าตอนแรกว่าน้ำมันสิมานบ่พี่น้องใส่น้ำทางครับ น้ำให้หน้าน้ำท่วมครับผ่านโจยังเขาเจ้าก็ลุยน้ำใส่อยู่ตอนน้ำมัน บ่อยากลุยน้ำนะพี่น้อง ครับ เลยใส่น้ำทางไปครับ ผ่านออดพี่น้อง มากันหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวใส่ขั้นนี้แล้วก็มาลุ้นกันตอนยามเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาครับพี่น้องครับเบื้องปลายใจครับผม
นี่ มาแล้ว
มาแล้วยามเบ็ดมาแล้วครับหนึ่งตัว
อืม
โอ้ตัวงามตัวละ
ตาย ใส่ด้วย
สองตัว สามตัว โอ้ สี่ตัว
ตาย
ห้าตัว
เอ้ย
โอ้
มันจะดิ้นเด้อ
โอ้ โอ้ครับปลาใจไปยามเบ็ดมาพี่น้องครับโอ้ โล่บ่ลูกพี่นี่
โล
โล่ได้ปลาใจเนาะ
เออ
เออถูกครับ
หาผู้นี้เลย ผู้ว่าป่าคนนี้จึงมือจกลงไปปลดหญ้า ป่าได้เพิ่ อืม
ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วครับ น้ำมนต์ที่พยายามเบ็ดแล้วปลาใจครับ ผ่านเพจเพิ่นพยายามมาแล้วพี่น้อง กำลังย่างปลาสู้กินยุ่น ปลาครับไปรุ่นน้ำกันของเทียมมัน ฟังครับพี่น้อง โอ้มีอาการครับพี่น้องขั้นนี่ อ้าวพี่น้องปลาคอ คอครับตัวงามเลยครับนี่ ครับผม ตัวงามครับผม อึ๊บ น้ำมันที่ถอนคนได้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ พี่น้อง อ้าว ครับผม ปลาปน ครับรุ่นกำลังใส่งามพี่น้อง มาแล้วครับผมตัวแรกครับผม ไปครับพี่น้อง พยายามขั้นต่อไปครับผม ได้ยินเสียงปลาสวดพี่น้อง โอ้โห ไปยังไปยัง โอ้ปลาคอพี่น้องครับ งามเย็น กินเขียดข้าปากกันครับพี่น้อง หวานเลยโอ้ครับผม อ่าแต้มที่สองครับผมพี่น้อง นี่ กินเขียดข้า ครับตัวงามอยู่ครับผม ปลาแกงนะครับนี่ ไปขั้นต่อไปพี่น้อง ใครชิมดแล้วล่ะ โอ้ขั้นนี้คือเป็นสี สีพี่น้อง โอ้โกงเลย ถ้าบ่อยู่ดอกพี่น้องลักษณะแบบนี้น้ำมันเคยเจอแล้ว เห็นปะของเสื้อครับผมโอ้ยหลุดหมดเลย อ่ะเดี๋ยวน้ำมันเสียบเงี้ยครับผม ฟัง <coughs> มาทางนี้น้ำไม่ท่วมนะพี่น้องเด้อ ครับบริไทยเบิ้งช่วงหัวค่ำ น้ำท่วมพี่น้อง โอ้ แหมปลาคอใหญ่พี่น้อง ติดเบ็ด พี่น้องเห็นปะครับเนี่ย กินเขียดครับ ตายแล้วมั้งนี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ครับ ใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลยครับ โอ้ครับ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตายครับผม อ่ะเดี๋ยวน้ำมันปลดก่อน ครับ
ปลารุดเบ็ดกับปลาออกแหนี่มีแต่ตัวเป็นโลพุ่นเด้ ตัวกันได้มามีแต่ตัวซ้ำผมมือเลย ปลา
โอ้ถุงใหญ่ๆพี่น้องดูได้ <laughs> ถุงมาใส่ปลา โอ้เบ็ดหายสองขั้นในผ่านโจเอ้ย ผ่านโจกับปีปลาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ปลาสามโตครับผม
โอ้สามตัวงามตัวเนี่ย
ครับ พี่น้องครับตัวนี้ก็ตัวงามด้วย
เอาตัวนั้นคือปานดาบแต่คือตรงที่ดีเลย
เออแต่ว่าแข็งแล้วครับ แข็งแล้วมันไหน ของง่ายไหม ถ้าขั้นเบ็ดหายสองขั้น
ถามว่าสอบมันเบียอยู่สี่สิบขั้นห้าสิบขั้นดอก
ครับ
ได้รุ่นน้ำดอกกันขั้นเด็ด
นี่ครับพี่น้อง
อืม
แต้มที่สองครับ
แต่ที่สามเป็นไหนครับ
แต้มที่สามครับผม
อ่า
อ่า ครับเริ่มแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยเริ่มหากินเริ่มมาแล้วเนี่ยนะ น้ำมันนะ
นี่บ่เริ่มมันเลยที่ละสามตัวนี่บ่
อันนี้ปลาเค็งพี่น้อง
เนี่ย
โอ้ย
เอาปลาเค็งเข้าไก่พี่น้องเข้าเบิ่งกันละ อ่ะเจ้านี่ ได้แกงนึงพี่น้องมันปนดอกนี่มันสามตัวมันปนแดงใดตัวง่ายบ่ดอก
สัวได้มาเที่ยวโลสิบ่ถ่ายแข่งกันซุ่มใส่เบ็ด ทั่วจักรวาลหมดเลย
เอาพ่อกันรอบเด็กครับผม ป้าโจเราปิ้งปลาอยู่พี่น้อง
ให้ต้นรับมือต้นห้อง
จำเจียวแซ่บจ้าพี่น้องกินเขาอยู่ทงนั่นสิ
โอ้ ปลาเผาเอาน้องห่อปิ้งไก่มาไม่ตกไงดิเลย
ไม่ใส่
เอาใช่ห่อเขาน้องไม่ใช่กัน
นู้นหัวเขาเห็นแต่หัวเขาไม่เขาไม่
ฮะ
นี่จะเขาเกี่ยวเลยครับ เขาเกี่ยวกินน้ำได้บ่ครับ
มาเด้อมาเด้อ
ฮะ
นี่จะเขาเกี่ยวกินน้ำได้บ่ครับเนี่ย
ได้
ได้
เกี่ยวกับเกี่ยวพิเศษเลยมันอ่ะ
อ๋อ
บัดไฟเจไปกินที่พวกจมสองมาตรฐานนี่
เออ
เอาอันนี้รถผมเนาะผมก็สิกินน้ำแม่ พยายามเบ็ดรอบเด้อครับพี่น้องครับผม อย่าไม่หลายขั้นแล้วครับ ขั้นนี้สีหมูหมูพี่น้อง ขั้นนี้คือสีหมูหมูแล้วครับ ดินดิน อ่ะ เบิ่งกันพี่น้องไปโอ้หมูเลยครับพี่น้องครับขั้นนี้ หมูจุบบูบเลย มีป่ายังมีป่าบ่ ดู โอ้ตัวงามครับผม โอ้ครับพี่น้อง โอ้ตัวงามครับ รอบเด็กพี่น้องครับ มันแล้วครับน้ำมนต์ น้อง มันแล้วครับ อืมตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย คอตัวนี้ อ่าครับ เอา มาแล้วครับพี่น้องครับ คุณนะ โอ้ย อ้วนอุบปุบพี่น้องครับ งามเติบอยู่ครับผม ไปครับพยายามขั้นต่อไปพี่น้อง ครับแหกมันแล้วหนึ่งแต้มตัวงามครับพี่น้อง โอ้ขั้นนี้มีอาการครับพี่น้องครับ ขั้นนี้มีอาการครับผม โอ้โห อ๋อ มีอาการครับผม โอ้ตัวงามครับตัวงาม ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ตัวงามครับ ตัวนี้ก็ตัวงามครับพี่น้อง อ่า อ่า ตัวนี้ก็ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับนี่ แต้มที่สองครับผม ปลากำลังอ้วนครับพี่น้อง แต้มสองครับนี่รอบดึก ไปครับพี่น้องยามเบ็ดกันต่อครับ เมื่อกี้นี่ได้ สองแต้มแล้วครับผม ถูกงามอยู่ นี่เป็นไรน้อย สบายดี สบายดีเขียดดีน้องๆน้องอยู่พี่น้อง อ่ะ ขั้นต่อไปครับผม นี่น้ำมีถ่วมมากๆพี่น้อง ทำให้น่านไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำถ่วมคันเทศหน้า โอ้พี่น้องครับ โอ้ขันเป็นโค้งเลยครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้ตัวปลาพี่น้องครับ ดู คอใหญ่โอ้ดูพี่น้องครับ ฮะตายแล้วมั้งครับนี่เดี๋ยวน้ำมันจะปลด พันยาลุ่มพุ่มเลยครับ พันยาลุ่มพุ่มเลย บ่ตายบ่ตายพี่น้องบ่ตาย โอ้ โอ้บุกใหญ่ครับบุกใหญ่ บ่ตายโอ้ บ่ตายพี่น้องบ่ตาย พันยาพันยา โอ้พันเลยนี่ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย พันเลยเด้อโอ้กินปลาข้อน้อยพี่น้อง โอ้ลุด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 โอ้กินปลาข้อน้อยครับผมแป้งเต็มปากเลยครับ อ้วนใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ อ้วนอุ้มปุ๊บเลยนี่ อ้วนใหญ่เลยครับ กินปลาข้อน้อยครับนี่ อ้วนนะครับเต็มปากเลยน้ำมันแกให้เบิ้ง แกให้เบิ้งนะครับ แกให้พี่น้องเบิ้ง พันปุ่มเลยพี่น้องเลย ครับ เสียกพันเลย ครับ พี่น้องเห็นปะครับนี่ ครับ ปลาข้อน้อยครับนี่ เต็มปากปลาข้อใหญ่เลยพี่น้องนี่กินเต็มเต็มเลยครับนี่ ปลาข้อน้อยกินเบ็ดน้ำมันแล้วปลาข้อใหญ่มากินที่หลังครับนี่ลุงครับ ข้าอยู่บรุษพี่น้อง โอ้เกียบรุษครับ ดึงออกมาเลยนี่ โอ้โหนะครับพี่น้องโอ้ยอมเต็มเต็มเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ กินปลาคอหน่อย กินปลาคอหน่อยครับ เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง หลังจากได้ปลาคอใหญ่แล้ว ครับยามขั้นต่อไปครับ ลุยน้ำจักหน่อยด้วยครับทั้งนี้พี่น้อง ลุยน้ำจักหน่อยครับ โอ้นี่ ตายไปเขียดนี่ โอ้วันตายครับ ยังสมบูรณ์ดี ยังสมบูรณ์ดีครับผม ไปพี่น้อง โอ้พี่น้องพันธุ์สีโค้งน้อยเนาะ นี่พี่น้องครับ หมูเป็น ครับ โอ้ตัวปลาพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวปลา ครับ ตัวงามอยู่ครับผม พี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ เดี๋ยวเห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง ตัวงามอยู่ พันกว่าเขา เดี๋ยวพี่น้องได้ใจเย็นนะ ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย ปลาตัวงามอยู่ครับ พี่น้องโอ้กินเขียดเต็มปากเลยครับผม นี่ครับ เต็มปากเลยครับพี่น้อง กินเงี้ยเขียดเต็มปากเลยครับ อ่ะหมานแล้วพี่น้อง ปวดทั้งโคกปวดทั้งโคกนี่นี่นี่จะน้ำ เดี๋ยวขั้นต่อไปครับ หมานแล้วพี่น้องได้สี่แต้มแล้วนี่ ขั้นเพียงใด สบายดีครับเขียด ไปต่อครับพี่น้อง ครับ ทั้งนี้น้ำท่วมถนน พี่น้อง อ๋อ ขั้นนี้ก็สำบายดีครับ ขั้นนี้ก็สำบายดีเขียด ดีน้องดองดองอยู่ ไป อย่างขั้นต่อไปครับพี่น้องครับผม โอ้นี่ก็ถือครับพี่น้องครับ ฮะบอกข้อน้อย นี่ครับผม อ่ะ มาแล้วครับ ข้อน้อยครับตัวนี้ ปลาปนครับพี่น้อง อ่ะอย่าน้ำมันปลดปลาก่อนครับผม รุ่นขั้นสุดท้ายพี่น้อง ขั้นสุดท้ายมันมาอยู่นี่นะ โอ้พี่น้อง ขั้นเบ็ดหมูครับ หมูจูๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สงสัยตัวใหญ่จริง หมูเลยครับ โอ้หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวใหญ่ หลุดแล้วครับ โอ้หลุดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบุกใหญ่ไง โอ้หลุดเลยพี่น้องครับ ไม่ได้เขียด โอ้ยนะเมื่อกี้มันดิ้นอยู่ดิ โอ้หลุดเลยครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ไหม หลุดเลย โอ้เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ปลาปลาตัวงามเลย ครับ อ่ะขาดจะเป็นของเขาพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับผมโอ้ห่อนเมียหลายปลาข้อตัวสุดท้ายหลุดพี่น้องเอ้ย เสียดายให้ครับ เนี่ยเขียดเฮ็ดรอบเด็กพี่น้องเอ้ยหมานอยู่มื้อนี้ ครับ บางหัวค่ำมันไอ้สองตัว สามตัวตายจ้อย อ่ะ รุ่นกันครับพี่น้องครับผม โอ้เสียดายตัวอยู่ท้ายเด้ ตัวงาม
มันก็ไปกล่องคือบ่เปิด
เอา
โอ้ย จักมันสิไปรุ่นก็ไป
เอาเปิดแล้ว
ดิ เฮ้ยเนาะ
อ่าครับ
อ่า
พี่น้อง
นับถึง
นับหนึ่ง
เออ
เออตัวงามครับ
เออนับหนึ่ง
นับหนึ่งพี่น้อง
เออ นับสอง
นับสอง
เออ
เออ
โบก
อันนี้อันนั้นตัวน้อยมันได้ออกมาก่อน
ครับ นับสอง
อ่า
ยังมีเก็บขีดอยู่ตัวนึงอยู่
ครับ
อืม
นับสามครับเออนับสามพี่น้องครับ
อันนี้น้อยอันนี้น้อยนี่
นับสาม
เอ้ยหลังในกับหมูจุกุกกี้อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
โอ
ไปเลย
นั้บสี
นับสี่่
นับสี่ครับเออนับสี่ครับพี่น้องครับผม
เออ
ครับ
แต่ยังว่ารอบนี้เพิ่นเป็นพระเอก
นับห้าครับพี่น้องอ่า
อ่าครับ
นับห้าครับเออครับผม
โอ้ป่าแม่ใครตัวแม่
อืม
อันยังว่าเพิ่นเป็นพระเอกยังว่ารอบนี้วะ
รุดรุดตัวหนึ่งพี่น้องครับ
อ่า ตัวไง
ตัวนี้เอ็น ปากพ่อใหญ่กินละที่ไทยพี่น้องเบิ่งอ่ะ เอามาลุ้นกันตอนเช้าพี่น้อง บนเนี่ยอาจจะได้บกโบกอีกก็ได้
อืม
อาจจะมานอีกพี่น้อง ครับ พอกันมื้ออื่นเช้าครับผม กราบสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้องสู้บุสุขคนครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับเช้านี้เฮาก็มากู้เบ็ดแล้วครับพี่น้อง ครับก็อยากตื่นสวยจักหน่อยครับมื้อนี้พี่น้อง ครับ ไปครับไปกู้เบ็ดนำกันครับผมเห็นมอไซค์เขาเจ้ามาหน้าพี่น้องครับ เสียงป่าบ่อนน้อยพี่น้อง ครับ อืม โอ้มีอาการครับคนนี้ พี่น้อง อืม ครับผม อ่า ครับ อ๋อ มาแล้วพี่น้องมาแล้วฮึบ อ้าวครับผม อ๋อตัวนี้ก็มีแต่เขียดครับพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ครับก็จะได้ปล่อยเพิ่นไปแล้วครับผม ครับ มีแต่เขียดแหละพี่น้อง ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนครับบ่อนตายครับ ดีปลดเพิ่นปล่อยเพิ่นไปพี่น้อง ไป มันไปละ ตัวหนึ่งพี่น้อง จะได้ปลดเพิ่นไปแล้วครับ ไป ไปโอ้ไป เนี่ยไปคนรถที่เหยียบไปละ ไปอย่างขั้นต่อไปครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องครับ กู้เบ็ดเรียบร้อยครับช่วงเช้านี่ กู้หมานเลยครับ ครับเมื่อคืนนี่ก็ช่วงสามทุ่มก็ได้อยู่สามตัวพี่น้อง ครับรอบเดึกมาใครอยู่ครับได้ห้าตัว ครับมีตัวงามพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็สวยแล้วครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมนต์นี่เด้อครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็น้ำมนต์กับเจล่าแล้วครับผม ครับขอบคุณพี่พ่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับผม ที่เข้ามาติดตามช่องผมนะครับพี่น้องครับให้ร่ำให้รวยเด้อครับพี่น้อง เออ งวดสิมานี่ก็ถือรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับพี่น้องครับผมลาแล้วครับ ครับเบิ่งเบิ่งผลงานน้ำมนต์อยู่บ้านเลยครับผม นี่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องได้ตัวใหญ่ สองตัว นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวงามอยู่ครับผม นี่ก็ตัวงามอยู่ครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง ปลาร่วมครับ